สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Whatphone TV ทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับ คราวนี้นะครับเราได้รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Wiko นะครับ ในชื่อรุ่นของ Wiko Highway Star 4G นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เพิ่งวางจำหน่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในงาน Thailand Mobile Expo 2015 นะครับ ก็ด้วยความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่ในเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ Super AMOLED นะครับ ความละเอียดแบบ HD นะครับ 1280 x 720 พิกเซลนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของ CPU นะครับ ยังมาพร้อม CPU 8 แกนนะครับ Octa Core นะครับ 1.5 GHz นะครับ และไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ย แรมนะครับจะอยู่ที่2 GB นะครับ แล้วก็ROM นะครับ ในตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมความจุ 16 GB นะครับ และรองรับหน่วยความจำเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 64 GB นะครับ แบบ Micro SD card นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยสำหรับใครที่ต้องการเรื่องของการเล่นเกม หน้าจอใสๆสวยๆนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องใน Wiko Highway Star 4G นะครับ ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ให้ภาพถ่ายที่คมชัดสดใสกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่าว่าเมื่อเปิดกล่องมาแล้วเนี่ย มีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็จะเจอกับนะครับ เมื่อเปิดฝากล่องออกนะครับ ก็ฝากล่องก็จะเป็น ดังในรูปนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนแยกออกมาอย่างนี้นะครับ เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ย ข้างล่างนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ที่แถมมาให้กับ ในกล่องเลยนะครับ ก็จะเป็นเคสใสนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ สายชาร์จไมโคร USB นะครับ แบบแบนนะครับ แล้วก็ชุดหูฟังนะครับ ก็สำหรับชุดหูฟังนะครับ ก็จะเป็นแบบ in ear นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบ เสียงกระหึ่มกระหึ่มหน่อยนะครับ ก็จะถูกใจสำหรับรุ่นนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ Wiko Highway Star 4G นะครับ คู่มือการใช้งานอย่างละเอียดนะครับ เล่มกระทัดรัดนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับในซองสีขาวนะครับ เมื่อใครเปิดมาแล้ว สงสัยนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ ก็ จะเป็น ก็นะครับก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์ซิมนะครับสำหรับการใช้งานซิมนะครับ ก็ จะมีตั้งแต่ขนาดซิมธรรมดานะครับนาโนซิมนะครับ แล้วก็ถึงไมโครซิมนะครับ ก็จะ เปลี่ยนแปลงสำหรับให้เหมาะกับการใช้งาน ในพอร์ตนะครับสำหรับถาดใส่ซิมของ Wiko นะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็สำหรับตัวเครื่องของ Wiko Highway Star 4G นะครับ จะเป็น Unibody นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขึ้นรูปนะครับ ซึ่งจะให้ความพิเศษตรงที่ มีความบางนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ก็ถ้าสัมผัสดูก็จะรู้ว่าน้ำหนักค่อนข้างจะ เบามากนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยในตัวของ Wiko Highway Star นะครับยังรองรับ 4G นะครับ ใช้งาน 2 ซิมได้นะครับ เป็นทั้ง Micro SIM นะครับทั้งคู่นะครับ หรือจะเป็น 1 ซิมบวกกับ Micro SD card นะครับ ก็จะใช้งานได้เช่นกันนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ RAM นะครับ RAM ขนาด2 GB นะครับ แล้วก็ ROM นะครับ ในตัวเครื่องเองนะครับ 16 GB นะครับ ก็สามารถใช้งานถ่ายรูปเก็บข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ของ Sony เลยนะครับ และกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลชนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เรายังจะมีในคลิปหน้านะครับสำหรับการถ่ายภาพนะครับสำหรับในโหมดกล้องของ Wiko Highway Star 4G นะครับ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ของมันเนี่ย นอกจากใช้ของ Sony แล้วเนี่ย ตัวฟีเจอร์ของมันเนี่ย ยังมาพร้อมกับในโหมดของกล้องโปรนะครับ ซึ่งสามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็รอพบกันในคลิปหน้านะครับ แล้วอย่าลืม Subscribe นะครับ Whatphone TV Channel นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ